สวัสดีครับท่านที่เคารพ รูปนี้คือสี่แยกหนองปลือนะครับ สี่แยกหนองปลือเนี่ยเขาทำสะพานยกระดับนะครับ ถนนสามสี่สี่ข้ามถนนสามสามหนึ่งนะครับ ดูข้างล่างเนี่ยรถยังติดเยอะแยะหมดเลย สาเหตุของรถติดคือรถจะเลี้ยวขวานะครับเขาจำเป็นต้องทำไฟแดงรถก็ติดนะครับ อันนี้สี่แยกหนองปลือ อันนี้ เชียงใหม่นะครับเขาทำอุโมงค์ ทำอุโมงค์เนี่ย ถนนสมโภชเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่อะ ทำอุโมงค์ทุกแยกแต่รถก็ติดทุกแยก เเพราะอะไรเพราะว่าเขามีไฟแดงอะอุโมงค์เนี่ยมันเลี้ยวขวาไม่ได้ กลับรถก็ไม่ได้ ฉะนั้นหมดสมัยเรื่องทำอุโมงค์กับสะพานยกระดับแล้วนะครับ อ ตอนนี้ ทุกจังหวัดเป็นเมืองอัจฉริยะ ใช้ไฟจราจรอัจฉริยะ ไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ย เขาใช้งานร่วมกับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแบบนี้นะครับ ทุกแยก ทำง่ายๆเวลาก่อสร้างก็ไม่ต้องปิดถนนเพราะยูเทิร์นยกระดับเนี่ย ทำห่างออกไป แปดร้อยห้าสิบเมตรหรือกิโลเมตรหนึ่งได้ทั้งสองฝั่งนะครับทำทางรองข้ามทางหลักปัญหารถติดจะไม่มีเลย ชาวจันทบุรีเนี่ยโชคดี กำลังจะพัฒนาถนนเป็นถนนไร้ไฟแดงแปดแห่งนะครับมีศักดิ์ชัยเกาะลงพับพาปากแซงแสลง เขาระยาคลองทรายเนินสูงนะครับแปดแห่ง ถ้าทุกแห่งใช้ไฟจราจรอัจฉริยะร่วมกับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยถนนสุขุมวิทเนี่ย รถจะวิ่งผ่านตลอดเลยนะครับแปดแห่งเนี่ยรถจะวิ่งผ่านตลอดเวลาก่อสร้างก็ไม่ต้องปิดถนน ถ้าทำอุโมงค์หรือทำสะพานยกระดับเนี่ยต้องปิดถนน สามสิบหกเดือน ใช้เวลาหลายปีถ้าทำไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยใช้เวลาสิบแปดเดือน สิบแปดเดือนเท่านั้น สามารถทำได้ทั้งแปดแห่งเลยเพราะยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ย เขามีคุณสมบัติพิเศษด้วยกลับรถได้ข้ามแยกได้เลี้ยวขวาได้ เวลาก่อสร้างไม่ต้องปิดถนน พี่น้องครับ เวลาเราเดินทางเนี่ยไปเจอไฟแดงอ่า อย่างไปชลบุรีเนี่ยก็ไปติดเอ ไปดูข้างบนเนี่ยวิ่งผ่านตลอดแต่เราไปถึงแยกบายพาสชลบุรีเนี่ยเราจะเห็นรถติด เราก็ไปติดกับเขาด้วย ถ้า ถ้าเราทำแบบนี้นะครับแบบท่าจุ้ย ท่าจุ้ยเนี่ยดอกเตอร์ประวัติบอกว่าทำ ทางรองข้ามทางหลักปัญหารถติดจะไม่มีเลยถนนสุขุมวิทเนี่ยทำได้ตลอดสายถนนสุขุมวิทเนี่ย ฟ้างเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนไอ้แปดแห่งก็ฟ้างเท่ากันถ้าทำแบบท่าจุ้ยเนี่ยปัญหารถติดจะไม่มีเลยอันนี้นี่คือข้อดีของการทำทางรองข้ามทางหลัก สุขุมวิทนี่ทำได้ตลอดสายไปถึงตราดเลยนะครับจะประหยัดน้ำมันแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยถ้าไฟแดงสามสิบแห่งยกเลิก ใช้ไฟจราจรอัจฉริยะร่วมกับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเวลาก่อสร้างก็ไม่ต้องปิดถนนเลยจะวิ่งผ่านตลอด ถ้าทำอุโมงค์หรือว่าทำสะพานเนี่ยต้องปิดถนน สามสิบหกเดือนโอ้ยใช้เวลาหลายปีมากนั่นเป็นโบราณถ้าสมัยใหม่เนี่ยใช้ไฟจราจรอัจฉริยะร่วมกับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ย สะดวกปลอดภัยก่อสร้างไม่ต้องปิดถนน นี่คือข้อดีของการใช้ไฟจราจรอัจฉริยะนะครับ ช่วยกันครับช่วยกันรณรงค์ใช้ไฟจราจรอัจฉริยะเปลี่ยนถนนสุขุมวิทให้มีคุณสมบัติเหมือนมอเตอร์เวย์เลย เวลาก่อสร้างไม่ต้องปิดถนนเลย และชาวบ้านก็ไม่คัดค้านเพราะยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยสร้างนอกชุมชน ถ้าเป็นสะพานหรืออุโมงค์เนี่ย เขาจะต้องสร้างในสี่แยกเลยสร้างตรงสี่แยกต้องปิดถนนตอนก่อสร้าง ฉะนั้น ช่วยกันนะครับช่วยกันรณรงค์ หมดสมัยเรื่องสะพานยกระดับกับอุโมงค์แล้วนะครับ เหลือแต่ตอนนี้กรุงเทพ เขาจะทำไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยสองร้อยแห่งเลยเพราะมันแก้รถติดที่กรุงเทพนะแก้ได้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูใน Google ได้ครับแต่ถ้าบ้านนอกเราเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยแก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าได้ ครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ